สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่โชว์รูมคูโบต้าเจริญชัยนะครับ สาขาชยางกูรครับผมพบกับผมนะครับอเล็กนะครับที่ปรึกษาฝ่ายขายรถขุดคูโบต้าเจริญชัยนะครับ สาขาเลี่ยงเมืองเนาะวันนี้ก็มาแนะนำผลิตภัณฑ์อีกหนึ่งตัว คือตัว รถขุด ของทางคูโบต้านะครับณปัจจุบันนะครับทางสยามคูโบต้านะครับที่จะจำหน่ายกับรถขุดคูโบต้านะครับก็มีทั้งหมดตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่ตัว รถขุดขนาดเล็กนะครับตั้งแต่ หนึ่งจุดเจ็ด ตันจนถึงสูงสุด แปด ตัน ก็จะมีตัว สาม ตัน และก็ตัว ห้า ตันนะครับที่จะจำหน่ายในบ้านเรานะครับผมก็วันนี้เนาะที่จะมาแนะนำกับทางลูกค้าก็จะเป็นตัวของ เค เอ็กซ์ ศูนย์ สาม สาม ขนาด สาม ตันนะครับตัวนี้ก็ เป็นรถขุด คูโบต้า เค เอ็กซ์ ศูนย์ สาม สาม ที่จำหน่ายณปัจจุบันโฉมล่าสุดนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวตู้แอร์ นะครับผมตัวนี้ก็มาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด เอ่อขนาด หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี หรือกำลังของเขาจะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า แรงครับผมเป็นเครื่องยนต์ สาม สูบ สี่ จังหวะ Direct Injection นะครับตัวนี้มาพร้อมกับหัวฉีดอัจฉริยะ เอ่อประหยัดน้ำมัน ประหยัดเอ่อน้ำมันเชื้อเพลิงมากยิ่งขึ้นนะครับก็ความจุของเขาตัวนี้ของถังน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ที่ สี่สิบหกจุดแปด ลิตรนะครับในการทำงานของเขาก็จะทำงาน อยู่ที่ สามจุดแปด ถึง สี่จุดแปด ต่อชั่วโมง ชั่วโมงต่อลิตรนะนะครับตัวนี้เนาะตัวนี้ที่ปรับเปลี่ยนจากตัว เค เอ็กซ์ เก้าสิบเอ็ด มาก็เปลี่ยนตั้งแต่รูปโฉมเลยนะครับเครื่องยนต์ระบบ Direct Injection แล้วก็มาพร้อม แทร็กที่ให้มาทั้งหมดตัวนี้ตัวเก่าจะมีมาอยู่ที่ สาม ลูกนะครับตัวนี้จะให้มา สี่ รองรับการ ทำงานที่สมบุกสมบันมากขึ้น นะครับแล้วก็ทำให้การทำงานของแทร็กราบรื่นขึ้นตัวนี้นะครับเป็นแทร็กที่เขาเปลี่ยนใหม่แล้วก็มาถึงด้านหน้าครับตัวนี้ที่เพิ่มมาคือขนาดของแขนขุดแขนขุดตัวนี้ขนาดยาวระหว่าง ราบกับพื้นนะครับเหยียดสูงสุดถึงปลายบุ้งกีจะอยู่ที่ ห้าจุดสอง เมตร ระยะระยะขุดไกลสุด อยู่ที่ สี่จุดเก้า เมตรนะครับแล้วก็ขุดขนาดลึกอยู่ที่ สามจุดหนึ่ง เมตรแล้วก็ระยะตักสูงสุด อยู่ที่ สามจุดห้า เมตรครับผมแล้วขนาดปุ้งกีนะครับขนาดปุ้งกีนี่เท่ากันกับตัว เค เอ็กซ์ เก้าสิบเอ็ด ขนาดของปุ้งกี เอ่อหน้ากว้างอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรนะครับแล้วก็ความจุของเขาอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง ลูกบาศก์เมตรตัวนี้ถ้าคิดต่อคิวอยู่ที่ เก้า ตักต่อคิว นะครับตัวนี้ ก็จะเป็นมาพร้อมกับตัว เอ่อ ระบบเอ่ออัจฉริยะของตัวปั๊มไฮดรอลิกที่เป็นระบบที่พัฒนาฉีดอัจฉริยะเพื่อทำให้การทำงานของระบบไฮดรอลิกเสถียรและก็แม่นยำมากยิ่งขึ้นนะครับผม ส่วนตัว ของตัวรถ แล้วก็ห้องโดยสารตัวนี้จะยื่นพ้นจากท้ายมาตัวนี้ถือว่าน้อยมากเลยครับสรีระที่เขาปรับใหม่แล้วก็ทำให้การ ทำงานของเขาได้คล่องตัวมากยิ่งขึ้น ตัวนี้รถขุด เค เอ็กซ์ ศูนย์ สาม เหมาะกับงานที่เป็นงาน clearing ขุด footing ทำลายสิ่งก่อสร้างในการก่อสร้างที่เริ่มต้นที่จากขนาดเล็กก่อน ตัวนี้นะครับเหมาะกับทางผู้รับเหมาที่ใช้ในงานรับเหมาก่อสร้าง รวมไปถึงบางที่ก็สามารถใช้ขุดบ่อในขนาด สิบ เมตร เป็นบ่อจิ๋วนะครับ ตัวนี้เนาะมาพร้อมสปอตไลท์ แอล อี ดี ตัวนี้ที่ทางโรงงานที่แถมมาให้เลยนะครับ ส่วนระบบที่เป็นพิเศษสุดคือตัวนี้เป็นระบบคิด ระบบคิดที่ทางของคูโบต้าที่เขาพัฒนามาจากการที่เป็นระบบที่สามารถตรวจเช็คผ่านแอปพลิเคชัน ผ่านมือถือที่ลูกค้าสามารถตรวจสอบได้ ผ่านระบบคิดนะครับ ระบบคิดทำงานหลักๆ คือ สาม อย่าง อย่างที่ หนึ่ง เป็นการแสดงผลเกี่ยวกับสมรรถนะการทำงาน ชั่วโมงการทำงาน สอง ครับตรวจเช็คเกี่ยวกับการโจรกรรม ถ้าเกิดการหรือหรือว่าตัดระบบไฟฟ้าเกี่ยวกับของตัวรถขุดคูโบต้าจะเกิดการแจ้งเตือนและไม่สามารถใช้รถหรือสตาร์ทเครื่องได้ในของข้อที่สองนะครับป้องกันการโจรกรรม ส่วนข้อที่สามนะครับเป็นการแจ้งสถานะในการเปลี่ยนถ่ายและ service ของตัวรถขุดคูโบต้าตัวนี้นะครับหรือว่าถ้าลูกค้าอยากสอบถามเกี่ยวกับช่องทางออนไลน์ของการเอ่อ service เป็นการบริการช่องทาง หนึ่งเจ็ดสี่เจ็ด ตัวนี้ก็มีการบริการทุกวันนะครับไม่มีวันหยุดตั้งแต่ เจ็ดโมงเป็นต้นไปนะครับ ตัวนี้เนาะก็สามารถเอ่อโทรสอบถามได้ในการบริการของทาง หนึ่งเจ็ดสี่เจ็ด ของทางคูโบต้านะครับสายด่วนนะครับอ๋อก็มาดูตัวนี้ครับด้านหลัง ตัวนี้ก็เดี๋ยวผมจะขอไม่สตาร์ทเครื่องนะครับ ตัวนี้ขอให้ลูกค้าดูเป็นการดูแลเบื้องต้นนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะมีเปิดออกมา ตัวนี้ก็เป็นการจัดวางระเบียบใหม่ของทางคูโบต้าของรถขุดที่พัฒนาทำให้การดูแลรักษาง่ายขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหม้อกรองอากาศ ตัวนี้หม้อกรองอากาศของทางคูโบต้าก็มีลักษณะคล้ายกันกับรถแทรกเตอร์คล้ายๆกันนะครับ ตัวนี้นี่ก็เป็นช่องเปลี่ยนนี่คือเอ่อที่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับนี่ครับตัวที่เป็นเข็มตรวจวัดระดับน้ำมันเครื่องนะครับอยู่ตรงนี้จะมีสัญลักษณ์สีส้มอยู่ปลายในการตรวจเช็คทุกๆครั้งก็ตรวจเช็คตรงที่น้ำมันเครื่องตรงที่ปลายนะครับจะมีขีดขีดล่างและขีดบน น้ำมันเครื่องต้องมีสภาพที่ใสพร้อมใช้งานไม่มีสิ่งปฏิกรณ์หรือสิ่งเป็นคราบเขม่าติดอยู่บริเวณเข็มตรวจเช็คของระดับน้ำมันเครื่องนะครับ ตัวนี้ไม่ต่ำกว่าขีดล่างไม่เกินขีดบนนะครับ ตัวนี้ ส่วนของตัวการตรวจเช็คของรถของรถขุดคูโบต้านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ และตัวนี้คือเป็นปั๊มที่เป็นดักความชื้นหรือดักน้ำที่เราเรียกกันนะครับ ตัวนี้ จะมีบริเวณ ลูกยางสีแดงตัวนี้นะครับที่จะไว้สังเกตขณะถ้าเกิดว่ามีน้ำ ที่ผ่านเข้าผ่านเครื่องยนต์มาผ่านปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ก็จะทำให้ลูกยางสีแดงนี้ลอยขึ้นเราสังเกตดูได้ครับในการตรวจเช็คเรียกล้างทำความสะอาดก็เป็นการปิดวาล์ว เป็นการปิดวาล์วนะครับ มาด้านข้างแล้วก็ใช้โซ่บีบตัวขันกรองออกมาแล้วก็นำกรองเททำความสะอาดล้างเช็ดให้แห้งนะครับแล้วก็ประกอบเข้าไปเหมือนเดิมแล้วก็เปิด วาล์วน้ำมัน แล้วก็สตาร์ทเครื่อง แล้วก็ทำให้ระบบของน้ำมันทำงานให้เป็นปกติแล้วค่อยดับเครื่องนะครับ ตัวนี้ส่วนการตรวจเช็คกรองอากาศนะครับตัวนี้ก็สามารถตรวจเช็คได้ด้านล่างครับจะเป็นลักษณะเหมือนกันเลยกับตัวของรถแทรกเตอร์ของทางคูโบต้าครับจะมีตัวช่องที่ระบายน้ำหรือความชื้นอยู่ด้านล่างนะครับให้สังเกตลูกศรที่คำว่า top ให้ขึ้นไปด้านบนนะครับแล้วก็ตัวของจุกยางจะอยู่ด้านล่างเพราะอะไรเพราะเพื่อว่าให้ในการ เกิดมีคราบน้ำละอองจะได้ ระบายออกทางช่องด้านล่าง ตัวนี้นะครับ ส่วนไส้กรอง เป็นกรองขนาด เท่ากันกับของรถแทรกเตอร์ใกล้เคียงนะครับตัวนี้เป็นกรองหยาบการทำ ทำความสะอาดกรองหยาบทุกๆครั้งก็ใช้เป่าลม แต่ผมแนะนำให้เป่าจากด้านในออกมาด้านนอกนะครับไม่เป่าจากด้านนอกเข้ามาด้านในเพราะว่าฝุ่นละอองจะเกาะติดในช่องบริเวณด้านใน ส่วนกรองละเอียดนะครับกรองละเอียดผมก็แนะนำให้เป็น ผ้าชุบน้ำทำความสะอาดเช็ด ทำความสะอาดไม่แนะนำให้ใช้ลมเป่านะครับผม เนาะ ตัวนี้เป็นการดูแลเบื้องต้นของ ดูแลหม้อกรองอากาศของตัวรถขุดคูโบต้านะครับ โอเค มาครับผมให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ครับอ่าจะให้ดู ตัวนี้เป็นส่วนที่ทางผู้รับเหมาและผู้ใช้รถขุด บอกว่าเป็นการพัฒนาที่ดีที่สุดคือเป็นการย้ายของคอยแอร์ที่ในรุ่นเก่าของ เค เอ็กซ์ เก้าสิบเอ็ด ในตระกูลของ สามตันเป็นรุ่นพี่ของ เค เอ็กซ์ ศูนย์สามสาม แต่ก่อนจะมีตัว เอ่อคอมเพรสเซอร์แอร์อยู่บริเวณด้านบนณปัจจุบันนี้ได้ย้ายมาอยู่ด้านล่างและก็จัดเรียงเกี่ยวกับ คอมเพรสเซอร์แอร์ให้ดูแลรักษาง่ายยิ่งขึ้นพร้อมปั๊มไฮดรอลิกต่างๆที่สามารถตรวจเช็คได้ง่ายขึ้น นี่ครับ ตัวนี้เป็นการพัฒนาของ ทางคูโบต้าที่จัดระบบแล้วก็ body ของตัวรถ เค ศูนย์สามสาม ให้ดู สะดวกดูคล่องแคล่วว่องไวแล้วก็ดูดูแลรักษาง่ายมากยิ่งขึ้นกว่าตัว เค เก้าหนึ่ง รุ่นเก่านะครับ โอเคตัวนี้ โอเค โอเคครับตัวนี้ก็ภายนอกก็ เราได้มาดูเกี่ยวกับสเปคของภายนอกเรียบร้อยครับแล้วเรามาดูด้านในอันนี้นะครับ ด้านในห้องผู้โดยสารของทางของตัว เค เอ็กซ์ ศูนย์ สาม สาม นะครับตัวนี้ก็ได้ปรับเปลี่ยน จากตัว เค เอ็กซ์ เก้าสิบเอ็ด มา อย่าง อย่างแบบเป็น all new ทั้งหมดเลยเริ่มต้นตั้งแต่เบาะปรับที่นั่งเป็นเบาะสปริงนะครับสามารถปรับเลื่อนได้ตัวนี้ เหมาะเลยครับสำหรับคนที่ตัวเล็กขาสั้นสามารถนั่งและก็ปรับเบาะได้ ส่วนความสะดวกสบายที่มามากยิ่งขึ้นคือช่องปรับอากาศมาทั้งหมด หก ช่องปรับอากาศด้วยกันนี่ครับ สามารถลูกค้าสามารถตรวจเช็คดูได้เลยนะครับตัวนี้ความสะดวกสบายมากเลยครับแล้วที่สำคัญสำหรับการทำงานที่ยาวนานสำหรับคนที่ชอบความบันเทิงและความ บันเทิงและความฟังเพลงเนาะตัวนี้ก็มาพร้อมกับสเตอริโอบลูทูธที่สามารถต่อแล้วก็ฟังเพลงขณะที่ทำงานได้ นะครับตัวนี้มาพร้อมซันรูฟที่ สามารถมองเห็น ทัศนียภาพในการทำงานตัวนี้ก็สามารถ ตัวนี้ก็สามารถ เปิดในด้านหน้าได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตเปิดช่องด้านหน้าของตัว ห้องโดยสารให้ลูกค้าดูนะครับ นี่นะครับลูกค้าเปิดสะดวกสบายครับแค่กดเบาๆ แล้วก็เลื่อนขึ้น ลูกค้าที่ ชอบในการทำงานใน หน้างานที่ อยู่ในลักษณะกลางแจ้งที่ไม่ชอบเอ่อบริเวณเป็นห้องแอร์ก็สามารถเปิดในบริเวณด้านหน้านี่ นั่งทำงานได้ โดยการเปิดปิดได้อย่างสะดวกสบายนะครับตัวนี้ โอเค นะครับ เป็นไงบ้างครับตัวนี้เป็นสเปคและก็การแนะนำเบื้องต้นของตัว เค เอ็กซ์ ศูนย์ สาม สาม นะครับที่จะจำหน่ายในบ้านเรานะครับ เค เอ็กซ์ เค เอ็กซ์ ศูนย์ สาม ตัวนี้ เสนอราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทตอนนี้มีโปรโมชั่นนะครับดาวเริ่มต้นที่ สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทผ่อนสูงสุด เจ็ดสิบสอง วันนะครับ จะส่งอยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน สองร้อย ยี่สิบแปด บาท ครับผมเนาะตัวนี้ก็มาพร้อมกับการรับประกันของตัวรถขุดคูโบต้านะครับ สอง ปีหรือ สามพัน ชั่วโมง ถึงตัวไหนตัวนั้นก่อนนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ยังมาพร้อมกับอีกโฉมหนึ่งจะเป็นโฉมของสี่เสานิรภัย ตัวนี้นะครับ แต่วันนี้เราไม่ได้มาแนะนำของตัวนี้นะครับ ตัวนี้เรามาแนะนำตัวพระเอกของเขาเลยคือ เค เอ็กซ์ ศูนย์ สาม สาม ตัวคิสตูแอร์นะครับผม เนาะ ตัวนี้ก็เป็นการแนะนำของผลิตภัณฑ์ของตัวรถขุดคูโบต้านะครับ ก็ หวังว่าลูกค้าที่ได้รับชม แล้วก็รับฟังเกี่ยวกับรายละเอียดของรถขุดคูโบต้าครั้งนี้ก็ได้รับข้อมูลไปไม่มากก็น้อยนะครับ ครับผมก็ขอฝากด้วยนะครับกับช่องทางการติดต่อของผมนะครับเซลล์อเล็กนะครับ ธนชัยบรรลือนะครับคูโบต้าเจริญชัยสาขาเลี่ยงเมืองอุบลราชธานีนะครับและก็สาขาชยางกูร ช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง นะครับ ครับผมขอบคุณครับ